ถึงไหม ถึงเบอร์แคมป์ ยิง หนึ่งประตูต่อสองครับ เดนิส ตกบา ยิง สองประตูต่อสามครับ เหลือทด เซดอฟ โอ้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขึ้น ได้ไหมมุมนี้ สุดสวยครับลีโอเนลเมสซี่ eFootball Mobile เดือดทุกนัด ซัดทุกแมตช์ดูได้ที่ YouTube Channel gamearai สวัสดีครับ พบกับผม gamearai วันนี้มาเล่น ดี สี่ ครับ เจอบาร์เซโลนาด้วยรายการ โปรไฟล์ก็เป็นรายการนะ เจอเป๊ปหน่อยรายการ โอ้ยไม่ฟิตเลยหน้าผม ซิโก้ฟิดิก ตักบาเลยครับ โอเคประมาณนี้กัน ตามนี้ละ เดี๋ยวผมเจ้าบ้านครับใส่สีนี้เขาใส่สีขาวแล้วกัน โอเค ดูมาแผนแล้วครับเอาแผนเดียวกันเลย เดี๋ยวเขายืนต่ำกว่านะ กองหน้าเขาโอ้ยเบคแฮมเปิดโมงแน่เลย กลัวเปิดโมงแหละไม่กลัวหรอก เมสซี่ร้อยสามครับเราร้อยสี่ มีร้อยห้าด้วยแต่ไม่เอาลง ร้อยสี่ผิวอ่ะ ร้อยห้ามันไวอย่างเดียวไง จุบรองเท้า ร้อยห้าต้องยืนปีกครับไปกระชากวิ่งโคตรไวเลยสปีดต้น แต่นี่มันยืนแดนกลางครับ ตัวปั้นเกมผิวๆหน่อย หมุนซ้ายหมุนขวาแทงหมุนซ้ายหมุนขวาแทง ยิงได้แทงดีครับเมสซี่ล่างนี้ แต่ยิงดีกว่าครับยิงดีกว่า นานจัง ขอมาสไตล์หน่อยนะ Quick Counter เออดีไม่ชอบเลยไอ้พวก position game อะเคาะอยู่นั่นแหละ ไม่สนุกไง แต่อย่าเปิดเกมแรกแน่เลยเจออย่างเงี้ยชอบมันดี
Well, there's no doubt that this is a game which holds a special place in the minds of the footballing folk in this part of the world.
มาครับ
Expectations rising, evidently the crowd hoping to be treated to a special contest.
เริ่มเคลียร์ ก่อนนะ ดอกบา
It is the perfect backdrop for the players to walk out to.
เอ้ยมาเกเรเล่ อะไรวะ
And we have in front of us this gloriously imposing arena.
เสียเหลี่ยมมาเกเรเล่ใช่ เลย คาเบโซ
Absolutely perfect for a game of this nature.
You're just joining us.
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดิดิเย่ด็อกบา
Wonderful goal!
สุดจัด
Well, they would have been looking at him to produce the goods,
บุกครั้งแรกก็เป็น ประตูแล้วครับ
and that was very kind of him to oblige so early.
ได้ประตูจากดิดิ เย่ด็อกบาครับ ใครแทงไอ้นี่แทงลิเบอรี่ครับลิเบอรี่แทงให้
Yeah, I'd call that transition with bite.
อ๋อเมสซี่
They win it back and, and bit hard.
โอซิเฮนมาไหนเนี่ย
Barcelona trail at this early stage.
ตอนแรกเป็นนูนเยสเนี่ย
How will they respond?
เขา กลาง
Beckham gives his colleague a guilty look.
เมสซี่
That's down to a simple miscalculation.
ดอกบา คืนเมสซี่
No more, no less.
โอ้ไม่ถึงเมสซี่ ครับ
Cambiasso gets over and intercepts.
คาเบ โซ
It's a decent chance to counter-attack.
มาคาเบโซ โอ้ยแต่บอลยาวไปหน่อย
Gets his pass away.
โอ้ยยิงเลยว่ะวินิซิอุส
Vinicius Junior!
ทันไหมไม่ทันครับ
And he looked every bit the assured keeper there.
เสียมุมให้กับ ทีมเยือนครับ
Vinicius Junior really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
แต่วินิซิ อุสผมก็มีหลาย
Barcelona with their first corner,
ร่างนะวินิซิอุสจูเนียร์
first in the game for either side actually.
มีเยอะจัดเลยแต่ไม่เข้าลง
Goes in for the header!
โอ้โห เคลียร์
Beckenbauer gets good distance on it.
โอเคดอกบาเก็บ เมสซี่ไปอา ริบารีนี่ว่า
And now a sudden chance to counter.
ดอกบาออกมา แล้วเขากลางไป โอ้โหเออร์วิน
Nicely intercepted.
น่าให้ตัวในมากเมื่อกี้
Çalhanoğlu laid out towards the right wing.
โอ้เบคแฮมเปิดโมงเหรอ
That's a promising run he's making on the right.
โอเค
And that's gone loose.
โอเคครับ
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
เบคแฮมไม่ทันเออร์วินครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้องครับ
Crowd appreciates good football all round there.
แมนยูไนเต็ด ยัดไต่โด่งขึ้นมา โอ้โหบียาก็ไม่ถึงอะดิ จริงต้องให้ดอกบาร์นะ
Çalhanoğlu.
บังก่อน
Beckham.
ปิดเบคแฮมตัวเดียว
Lovely bit of skill.
วนวนเปิดได้ไหม
Well, it's a move of great promise, but will it really...
เบค แฮมเปิดไม่ได้ก็จบแล้ว
Hits it first time!
โอ้โหยังได้ยิงอีกสุดจัด
And he's there to make a great save. The keeper really dug out his defence there.
ได้จบด้วยครับ
A magnificent effort.
อย่างนี้เราบังไม่ดีเราพลาด
Their second corner of the game. Towering header!
โอ้โหโอซิเฮนเขาสายโมงอ่ะเนี่ยตัวใหญ่งั้นเลยโอซิเฮนนี่มาโมงเลยเบคแฮมเปิดอีก คืน
Oh, it's a nice idea, but the execution was like...
อ้าวชิบหายแล้วโอซิเฮนโอ้ โหโดนเลยพลาดโอ้โห
Osimhen! And he hits the net!
They have done it!
เทือนจัดโอซิเฮนพลาดเลย เบคเคนบาวเออร์โอ้โห
And it has to be said, an absolute gift.
เราเล่น นี่เองแหละ เราเล่นเสี่ยงเอง
Barcelona grab the equaliser and we're all square.
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show, it could go either way.
ไม่ถึงบิยาครับ
Oh, well played, well played.
เบคแฮม
Beckham. And that interception was
โอเค ดอกบาพลิกพลิกมา
most necessary.
โอ้ไม่ถึงเซซิเซโก้ดักได้ จูเนียร์
Vinicius Junior.
โอเค อ่าเสียทุ่ม ครับ
That's a throw. And it's Çalhanoğlu.
โอเค
The less said about that pass, the better.
บิยา
Good defending, albeit from an unexpected source.
เออร์วิน
Ah, he's dealt with that very well, Peter.
เมสซี่ขอ
It's a, a real show of discipline.
He's left his man.
ดอกบา
Now it's Drogba.
โอ้ยเขาดักถูกว่ะ แหมสุดจริง
Messi. Well, they can break here.
เขามาดักรอเลยรู้ว่าเราจะพลิกเข้าทางนี้
That's a shade optimistic.
ไป
Well, I'm not quite sure he needed to hold up play quite as much as he did then.
เออร์วิน บิยาไง
A couple of his teammates were
ผมไม่ถึงบิยาครับ
very annoyed.
วันบิสกาดักไปได้ โอเคโกเลโอ ว้าวหมดครึ่งเวลาแล้วครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
Action of the first half.
เดี๋ยวโอกาสยิงเขาเยอะมากเลยนะ
A pretty decent watch this,
เรายิงหนึ่งเข้าหนึ่งครับเขายิง ไปห้าแล้ว
and each side has contributed in equal part. Couple of very good goals for the crowd to enjoy, and a game which is right on the edge. At half-time, it's one each.
ดอกบายังพลิกยิงไม่ได้ครับดอกบา
forty-five minutes, competitive certainly, and a goal each.
กีฟานไดมาดักไม่ทันไงมาดักทางถูก จบเลยดอกบาปั่นเลย
Substitutions taking place.
โอ้ยฮาแลนด์ลงมาแล้ว super sub นะฮาแลนด์
Barcelona get the ball rolling in the second half.
อ้าวลิเบอรี่ครับ
See, saw that coming.
ผิวนะลิเบอรี่อ่ะลิ เบอรี่ผมผิวนะครับ
Gets away from his opponents. A real chance to break.
ม้วนเออ ปาดมาโอ้โหไม่ถึงสกายยังได้อยู่คาเบโซ
Cambiasso.
ปิยะ พลิกแล้วยิงโอ้ยพลิกดีแต่ยิงไม่ดีครับ
And that's caused a worry or two.
Well, even for him, that may have been a touch ambitious.
พลิกหาจังหวะได้แล้วเมื่อกี้หาโอกาสได้แล้ว ติด
Wan-Bissaka. And that's been intercepted.
ไปดอกบา
And it's Messi.
ว่า
Messi.
อ๋อฟาวพี่
And the
อุ้ยโดนเลยโห
goal!
<laughs>
Barcelona! And the game is well and truly
นี่ข้างอ่ะ
its head.
โกดังเลย โหโดนเลยครับมาไม่เป็นไร
And it was accepted with the utmost glee.
ดอกบาเริ่มเคลียร์ครับ
Really can't believe his luck. He was allowed so much room when he should have been boxed in.
อุ้ยโดนดัก
So we have a breakthrough.
โอเค
Now how will
โอเลโอโอเคคืนก่อนตั้งใหม่
It's so often the case with goal scorers.
โอ้เขาไปดักแล้วเราต้องโยน
And all of a sudden, bang.
Beckenbauer cuts it out.
เมสซี่ถึงไหมไม่ถึงครับ
Looking for the runner.
ชึบ เอาชิบหายแล้วโอ้โหเอ้ยไม่เข้า ไปครับสกายขึ้น
So what can they make of this?
Messi. เมสซี่เมสซี่
Messi running with the ball.
ยิงเหนือสองประตูต่อสองครับลีโอเนลเมสซี่
Do not write
อืมพิวๆเลยตัวนี้
They come.
สุดจริงคิงลีโอครับ จากครึ่งสนามครับ โอ้ม ปึ๊บปึ๊บแตะเข้าซ้ายโอ้ยหลังหัก ลงไปเลยครับกองหลังทีมทีมตรงข้าม อ้าวไม่เล่นแล้วครับ มาเล่นด้วยกันกันเลยเออ
This is quite a battle.
ยังเสมออยู่เลย
This is to be expected.
ยังไม่แพ้นะเสมออยู่เลย
Two strong teams of fairly equal standing.
อ้าว
The outcome
โอ้ไม่ได้ครับ
down to finishing.
เมสซี่ โอเคดอกบา
It's been well intercepted.
พลิกมา
A lot.
โอ้โหฟาวครับได้ฟาวไป
Referee's given it.
ยังยังยังไม่เปลี่ยนครับยังได้อยู่
Substitution in progress.
Barcelona can make their change now with uh, a break in play.
สกาย โอ้ยติด ทันไหมลิเบอรี่ อืม เป็นบทสวดของฝ่ายตรงข้ามครับโอเคไม่ได้สวนแล้วอ้าวสวนอีกทีครับเบลลิงแฮม
Could have been dangerous, but it came to nothing.
โอเค ถึงไหมลิเบอรี่ ถึงลิเบอรี่
Don't you just love the level of intensity here?
โอ้โห
Neither is prepared to back down, and, and to be honest, that's how it should be.
Musiala.
อ้าวชิบหายละฮาแลนด์อุ้ยบล็อกไว้ได้ครับ บิยะพลิกโอ้ยไปไม่ได้บิ
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
ยะ
This game could get...
ชิบหายแล้วโล่งๆเลยโอ้โห นาทีแปดสิบสามโดนขึ้นนำอีกแล้วครับ
Goal! Barcelona! And again they hit the front.
เป็นสามประตูสองนี่มันจริงป่ะ
What a super header, dispatched beautifully.
สนุกสนุกครับ
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
มันดี อื ม
He gave it everything he had.
นำเขาก่อนนะโดนพลิกขึ้นนำละ
And very quickly, the substitute made his mark.
ไม่ได้แล้ว ครับตอนจี๊ดๆลงมาละ
I think the manager's claiming an assist here.
โอซิโก้ก็จี๊ดจัดเลย อัสซาร่าเลย เอโต้ เบิร์กแคมป์ เมสซี่เหมือนเดิมครับรีวิวเมสซี่ครับ
Substitution for Barcelona.
ซิโก้ฟิตเลยอะน่าเอาซิโก้ลงด้วยนะ
Barcelona can now introduce the first of their substitutes. Well, this is what we've been waiting for.
ซาร่า
I think the danger for them now is...
พลิกยิงอืมติดบล็อก เปิดได้ไง อ๋อดึงเกมครับดึงดึงเวลา
Wan-Bissaka. No unnecessary risks, and the game is petering out
ขอละขอละ
There will be five minutes added time.
here.
วิส โอ้ไปไม่ได้โอเค
Xabi Alonso gets it back.
บัคแคมมาเออวินวิ่งเอ้ยใครขอโอ้ติด
Irwin. Just seeing the board now, it's going to be five extra minutes.
โอ้โหไม่ได้ว่ะ หาแล้วเคลียร์เลยโอ้โหหมดเวลาแพ้ครับกลับมาแพ้ได้
Clears.
โอ้โหอาจารย์ไม่ให้โอกาสกัน
Cambiaso.
เลย
So that's it. It is all over.
โอ้โห เซ็ง มากเลยครับ
Barcelona just couldn't hold on.
แพ้ไปอย่างน่าเสียดาย
They let their opponents back into it and let it get away.
ไม่เป็นไร ครับ โอ้แต่เขายิงเยอะนะเออเขาก็เล่นดีอยู่อะ
Your reflections then, Jim?
Well, the game plan for me just looked a little confused, and the crowd seemed to pick.
หา โอกาสยิงได้เยอะมาก โอเคครับไม่มีแต้มกลับบ้านครับ เปิดบ้านแต่ไม่มีแต้มครับแข่งไปสามแมตช์ มีแค่สี่คะแนนครับมาต่อแมตช์ที่สี่นะครับ มาจะเจอกับทีมอะไร เจอนกนางแอ่นครับ ทีมอะไรไม่รู้นะ ไก่เดือยทอง สเปอร์วะ อ้าวซาร่าครับมา โหซิโก้ฟิตอีกแล้วอะ เมสซี่ไปปีกแล้วอ่ะซิโก้มา เปโตดอกบาพิวๆแล้วเอาคอนหนักๆเน้นๆหน่อยอ่ะ ดอกบาครับ ไปกลางรับผมไม่ได้วะ เปิดเต รับตัว เดเวทมา พาบอลขึ้น ไปครับเอ๊ะลืมเปลี่ยนเสื้อ อ่าใส่สีเหลืองแล้วกันผมใส่เสื้อลายครับ ฝั่งตรงข้ามมาในระบบ position game ผูโคตรเบื่อเลย position game เนี่ย เคาะอยู่นั่นแหละ ไม่หนุกอะดิอย่างเมื่อกี้มัน เกมที่แล้วอะ สวนกันไปสวนกันมาสนุกดี แต่มีน่าเบื่อครับ
Well, it is a game which in the grand scheme of things may not have too much riding on it, but it is equally clear and very visible that there is much pride around it.
ถ้าเขาดำ ก่อนนะโอ้โห แม่งเคาะยับเลย เราต้องไม่ พลาดอะ
Chants are filling our ears, proud renditions of hymns and songs.
ดอก บา
It is the perfect sound.
โอ้ยรีบไปหน่อย
Well, the pre-match build-up has been fantastic.
เลวาน
Now, the game itself.
เปิดละ
And as you can see, we've already started here.
เปิดโหมดเกมมิ่งครับ ไปครับสกาย ขึ้นมาสูงกัน
Good running, strong and purposeful. Shot could be...
ยิงเอ้ยซิโก้ครับ เขาไปดัก ไง
The big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
โอ้โหแล้วก็เลียงขึ้น มาลากขึ้นมายาวเลย
They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
ไม่ยอมเขาบอล กันเอง โอเค ครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
So what more? For more.
ชึบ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 เอ้ยถ้าดีใจโคตรเลียน
It was a great finish. He put it away with great poise, dead-eye accuracy.
He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper.
Modena
โอเคทางนี้ได้ครับ
expect this, that's for sure. What can they do now?
ไป
Wasn't easy on the eye, but it's done its job.
โอ้ยสกายพลาด โอเคซิโก้ เนเวต
And it's Nedved.
ดอกบา บิยา
David Villa.
ปัน
David Villa!
สองประตูต่อศูนย์ครับดาบิดบิยา
Oh!
And they're at it again!
เขาสไลด์มาบล็อกนะครับแต่ไม่ได้ครับ
It's double quick time!
บอกไม่ทันครับ เหมือนแตะกันทีนึงไม่ได้ยิงเลยอะบิยาหลังหักไปหนึ่งทีครับ
Truly wonderful strike, decorated with dip and curl. Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique. It screamed
เออทีนี้เราเป็นเป็นต่อแล้ว
all the way.
ถ้าเกมเรานำอ่ะเขาก็ยังไม่เคาะแล้วล่ะ
Barcelona have a couple of goals in reply.
ถ้าเจอ position เกมนะถ้าเขานำก่อนนะ โอ้โห
It's two nil.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
มันเคาะ อยู่นั่นแหละ ซิโก้โอ้ยไปไม่ได้ซิโก้
And no, that is pretty much the end of that.
โอเคเอาได้ครับ
Out of play, and it is a goal kick.
เออ โดน ฝั่งเขาออกหลังไปครับเป็นบอลเตะจากหน้าปากประตูครับเจคาซิยาสโยนมาให้ด็อกบ้าด็อกบ้าตึ้งผลักบอลมาบิยา
Sends it forward. David Villa. He's left his man.
โอ้ยติด
Not the most accurate pass.
โอเคดักไปได้
And here's Messi.
โอ้ยเมสซี่โดนจิ้มง่ายเกิน
Well, that was well positioned and, and well pitched.
โอ้ยเนซิอุอีกแล้ว
They can't hurt with their backs to goal.
ชึบโอ้ยหลุดออกมาได้ ครับ
That's a bit of trickery.
เอ้ย เอ้ยหลุด
Real chance if he can get through.
ตำแหน่ง เออไปครับเป็นบอลส่วนของบาร์เซโลนาครับ
They've got to make this nice and quick.
อุ้ยไปไม่ได้ไปใน เบส จ่ายก็ไม่ทันละติด
Kulusevski.
พาโนเปิดโมง
Played into massively.
โอ้ยเกือบโดนเลวันดอสกี้ดีโมงหลุดก็ออกไป
Oh,
ครับ
really have made more of that. I think we can expect a few more of those now.
อ้าวยัง
Better timing was all that was required.
ทำอะไรไม่ได้ครับ ทีมสีเหลืองโยนให้ดอกบาพักมาดอกบาปุ๊บเอ้ยไม่ทันมาบิยาเขาขึ้นฝั่งเดียวเลยนะเบเนซิอุสจูเนียร์ตัดข้างในละโอ้ยสุดว่ะซ้อนต้องมีเพื่อนซ้อนอ่าไปครับสกาย
Now looking to orchestrate a counter. Gets away from his opponents.
โอ้โหอ้าวได้ฟาวครับโอเคนึกว่าจะโดนสวนซะแล้ว
So who's he going to be aiming for here? And it's Petit. Nedved.
อุ้ยโดนปิดอ๋อยังได้อยู่
Good spot, he's seen the run.
เออร์วิน โอ้โห เงเมสซี่ยิงเลยนะช็อตนี้
Irwin is flagged offside.
โอ้โหนิดเดียวเอง
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
อืมเฮ้ยโหยล้มคู่ครับ
Bellingham pinches it off him.
ไป
Zico. Out to the left it goes.
โอ้โหดอกบียาภาคข้าม ฟากมา
Now he's off and running.
ถึงไหมอืมไม่ถึง โอเค ดักได้ครับ
Two added minutes has been indicated.
That looks a decent ball.
ดอกบาโอ้โหเอ้ย
Move forward and quickly so.
โอเค โอ้โห
And we hit half-time.
โอเคครับ
Any
หมดครึ่งเวลาแรก ครับ
from the first half?
บาร์เซโล นานำทีมสีเหลืองอยู่
Barcelona just didn't want the half-time whistle to be blown.
สอง ประตูต่อศูนย์ครับ
Convincing and controlled.
Barcelona in control at half-time,
ได้ประตูจากซิโก้
two nil.
แล้วก็ดาบิดบิยาครับ
Information bulletin from the Regional Police Department. Substitution in progress.
That gets things going for the second half.
อุ้ย
It's Lewandowski!
ยิงโคตรแรง แต่กาซิยัส ปัดออกไปได้ครับ
And he looked every bit the assured keeper there.
เลวานดอสกี้
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
And we have our very first corner.
โอเค
Barcelona can start a counter here.
เดี๋ยวให้ดอกบาร์เลยบาร์ผลักบอลมา อุ้ยสองคนเลย ชึบไม่ได้
He's quick to snatch it back.
โอ้โห ไม่ถึงดอก บาร์
Not well this time.
ขอไหมขอไหมอืม
Hernandez. Bellingham. Now Mbappe.
บัปเป้มาแล้วโอ้ยกระเด็นเลย
Mbappe
ซิโก้โอเค
on a charge down the left.
สกายซ้อนเพื่อนไม่ได้อ้าวโดนดักอีก
Over to the left. He's found a way through.
โอ้ยเอ็มบัป เป้สุดจริง
Played in deep.
โอ้โหชนคาน <laughs> โอเค ไปบอลส่วนผมบ้างละ
Looking to break out here.
ไปครับ
Strong running down that left flank.
เขาพวดดีนัก
He's shifting through the gears here.
วินสูงยัง
Drogba.
ลีโอเนลเมสซี่สามประตูต่อศูนย์ครับ
And it's there!
โอ้ยส่วนที่รู้เรื่องครับ
And they are pulling clear here.
ตกครอบครัวด้วยช็อตบีย่าดาบิดบีย่าแตะหลบไปหนึ่งทีครับ
Speed of thoughts, efficiency of movement, and certainty of outcome.
Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner,
โอ้สุดครับ
and he picked them up instead.
นี่แหละทีเด็ดอยู่ที่ลูกสวนกลับครับ จบไม่ได้ผมขอสวนทีเดียว
A case now of complete control.
พอ โอกาสไม่ต้องมาเยอะครับ
Mbappe, oh, good read. Drogba.
The attendance for this match was seventy-one
Now the counter. David Villa.
อืมไปไม่ได้บีย่า
thousand forty-nine.
โอเค
Yet another interception and uh, a show of anticipation to be commended.
ดอกบาขอ แล้ว เอาถึงดอกบาครับ ชิป
He's through, it's one on one.
โอ้โห ติดติดติด
And that interception was most necessary.
โอเค
No way through, so back it comes. Oh, what a ball he's in.
พลิก หนึ่งทียิง
Decent hit!
โอ้ย super save
And how did he not make it four?
เดี๋ยวพี่เยดอกบายังไม่ได้ยิงนะ
And I don't think he knew either.
เปลี่ยนนักเตะมาครับ เมสซี่หมดแล้ว โมเมดซาร่ามา เอโต้ ลิเบอรี่ โก้ก็ฟิตจัดเลยนะเอาซิโก้ไว้ก่อนครับเอ้ยไม่เอาเปลี่ยนมั้ง ให้คนอื่นมาโชว์มั้งมันก็ ตัดเตะครับ มา ของบอลหน่อยคุมเกม
Substitution for Barcelona. Number ten, Messi. Number eleven, Didier Drogba.
เออร์วิน โยนเข้ามา
Number seven,
โอ้โหโกมาตัดได้ครับ
Modena can counter promptly here.
Coming on the field,
เฮ้ยเขาจะสวนไวครับ
six, Mohamed Salah. Number nine, number
คำฝากมาชึบ
number
ตัดติ
They want to be quick here.
ไปครับ
It's breakaway time.
ลิเบอรี่
Perfectly measured that. He is real chance!
โอ้ยรักยิงเสาแรกเลย
Oh, brilliant save.
แต่โกไม่ลงครับ
Another example of how comfortable this team is on the break.
แต่เวลาเหลือ เยอะนะ เมื่อกี้ รีบไปหน่อย
It's their second corner of the game.
วินโยนมาตอติถึงด้วยแต่มงข้ามคานออกไปครับ
Went with his head, but couldn't steer it in.
ตอติต้องใส่เบอร์สิบนะไม่ได้ครับเบอร์สิบให้เมสซี่ครับคิงลีโอ
And that's been intercepted.
เฮ้ย ไง โอ้โหโดนดัก
Nice interception.
เขาไม่เข้าบอลแล้วเขารอดักเลยเมื่อกี้ โดนดักอีกแล้ว
Kulusevski.
โอเค
They win it
เบอร์ตี
again.
เอโต้ ฝั่งนี้
Yeah, they were looking for a counter-attack.
โอ้โหจริงน่าไปฝั่งนู้นว่ะ เอโต้วิ่งไปแล้ว เนเวศ เนเวศ
Barcelona are closing in on a comfortable.
ไปเลยครับเอโต้
Now it's Eto'o.
โอ้ยออกมาไวเกิน
And the ball's gone astray.
โอ้โหจริงต้องยิงจริงต้องยิง
Hernandez.
ถ้ายิงนี่หล่อเลยเมื่อกี้
Gently done.
อืมผิวนะดูว่ะมาเปะ
Mbappe.
โอเค
Haaland.
โอเคบล็อกไว้ได้ครับ
Oh, the ball's come loose here.
อ่า ลืมไปหนึ่งที
No unnecessary risks, and the game is petering out here.
ไป สกาย
And it's Eto'o.
ไปครับเอ้าล้ำหน้าโอ้โหลงไม่ทัน
Eto'o flagged offside.
เอาวิ่งล้ำถลำไปแล้ววิ่งกลับมาเล่นบอล หมดเวลาการแข่งขันครับ
And time is
สุดมันครับ
Barcelona, very much the dominant side, almost the only side.
เอฟซีบาร์เซโลนา เอาชนะคู่แข่งไปได้สามประตู ต่อ ศูนย์ครับ
Every time they got on the ball, they looked like scoring.
โอ เคครับเราพัก กันครับเมื่อยละ
It is a landslide.
สองเกมพอครับวันนี้
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Barcelona were very impressive here, Peter.
โอ้ได้ยิงไปเจ็ดครั้งเลยครับ
The backbone of this team is so strong
โอ้ยของบอลเท่ากัน ครับ โอเคโอ เค
and it proved to be the decisive area.
ไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ
So we have to end it from me, Peter Drury, and my
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ